ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยค่ะ กับการอ่านชีวิตผ่านไพ่ทาโร่กับอาจารย์มด Channel เพื่อดูเรื่องราวนะคะ ในทุกๆด้านนะคะของทั้งสองราศีนะคะ คลิปนี้คือชาวราศีมังกรและชาวราศีพฤษภกับชีวิตในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอกำหนดนะคะ ครอบคลุมการทำนายนะ จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึง 30 พฤศจิกายน 2566 นะ และต่อไปนี้อาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ให้กับชาวราศีมังกรในการเลือกไพ่ค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่การงานกันก่อนเลยนะคะ ด้วยความที่อยากจะให้งานเนี่ยมันออกมาดี ทำให้ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าช่วงนี้ต้องตั้งอกตั้งใจให้กับการทำธุรกิจหรือว่างานที่ทำอยู่ สถานการณ์การทำงานเนี่ยเป็นช่วงที่จะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อย เข้ามาให้ต้องตามเก็บตามแก้ และอาจจะมีงานอื่นนะคะ ที่ดูจะไม่ได้อยู่ในส่วนที่คุณต้องทำเข้ามาเพิ่มเติม ให้คุณเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลจัดการบ้างอะไรบ้าง หรืออาจจะมีงานด้านอาสาเข้ามาให้คุณต้องดูแล ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะมีปัญหายิบย่อยเข้ามาให้คุณต้องลงไปดูแลจัดการแก้ไขด้วยตัวเอง ดังนั้นนะคะ การทำงานหรือว่าทำธุรกิจช่วงนี้นะคะ จะดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นได้นั้น อาจารย์แนะนำว่าชาวราศีมังกรต้องมีจิตใจของความเป็นผู้นำค่ะ แล้วก็ต้องมีน้ำใจนะคะ คอยนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม ยังไงเนี่ยก็ขอให้คิดว่าคนที่ให้เพื่อส่วนรวมนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ส่วนรวมแต่อย่างเดียวนะ แต่เป็นการให้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมที่จะอาศัยพึ่งพาช่วยเหลือได้บนแนวทางที่จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนหรือไปเอาเปรียบใครนะทุกคน แต่ก็เพื่อประโยชน์ของตัวเองและเพื่อร่วมองค์กร เท่านี้นะคะ สถานการณ์การทำงานหรือว่าทำธุรกิจก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นค่ะต่อมานะคะในด้านการเงินช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีภาระใหม่เกิดขึ้นเกี่ยวกับครอบครัวเข้ามาให้คุณรู้สึกเป็นกังวลไม่สบายใจ สถานการณ์การเงินเป็นช่วงที่จะยังไม่มีความคล่องมือ มีโอกาสที่การเงินเนี่ยจะเกิดปัญหาติดขัดได้ ถ้าไม่มีการดูแลบริหารจัดการที่ดีนะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ อาจารย์แนะนำว่าชาวราศีมังกรจะต้องมีการวางแผนทางการเงิน ต้องไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะ ต้องควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองให้ดี หรือหากกำลังเจอปัญหาทางการเงินอยู่แล้วก็ต้องรีบจัดการแก้ไขอย่างจริงๆจังๆ ด้วยความรอบคอบอย่างมีเหตุมีผล เป็นไปได้นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้เนี่ยต้องไม่ใช้อารมณ์และความวู่วามในการแก้ไขหรือว่าตัดสินใจ เท่านี้นะคะ การเงินช่วงนี้ก็จะไม่ติดขัดสถานการณ์ที่แย่ๆก็จะดีขึ้นได้ค่ะต่อมานะคะ เรามาดูในด้านความรักกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็เป็นเดือนที่มีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับชาวราศีมังกรนะ และเป็นการเริ่มต้นทางความรักที่ดีค่ะ ที่จะมีการเปิดตัวให้คุณรู้สึกดี แต่ถ้าถามว่าจะเป็นคนที่ใช่หรือจะถูกใจไหม อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมังกรอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อย่างใจเย็นสักหน่อยค่ะในการดู และเรื่องที่อยากให้ระวังนะคะ ว่าการมีความสุขอยู่กับความรักจนปล่อยให้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเกินไป จนไม่ได้ระแวดระวังหรือว่าสงสัยอะไรนะคะตรงนี้จะนำพาชาวราศีมังกรไปเจอกับความรักที่ไม่ดีหรือว่าคนที่ไม่ดีในช่วงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย ถึงคุณจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบหรือมีความรักเข้ามาก็ตามนะคะ แต่คุณก็ต้องดูให้ดีก่อนนะคะ ว่าความรักที่เข้ามาเนี่ยมันดีจริงๆไหมว่าเขาจะเข้ามาเนี่ยมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ หรือว่ามีคนคบหาดูใจอยู่ สถานการณ์ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีค่ะ จะมีปัญหาบางเรื่องเข้ามาเนี่ยให้คุณต้องรู้สึกแย่ ต้องเหนื่อยทั้งกายแล้วก็เหนื่อยทั้งใจ จัดการและตัดสินใจเนี่ยได้อย่างลำบาก ต้องอดทนอดกลั้นค่ะเป็นอย่างมากให้กับความรักนะคะ เพื่อความรักที่ยังดำเนินต่อไปได้ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าช่วงนี้ชาวราศีมังกรต้องเปิดใจนะคะ เปิดมุมมองความรักความคิดเห็นคนรักให้มากขึ้นค่ะ เพื่อจับมือนะคะช่วยกันหาวิธีค่ะ แก้ไขปัญหาเนี่ยที่มีเข้ามาไปด้วยกัน และอย่าทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรช่วงนี้นะคะ มองผ่านได้ก็มองผ่านไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เท่านี้สถานการณ์ความรักที่แย่ๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นได้ ความรักที่มีแต่ความสบายใจแล้วก็มีอิสระให้กัน เพื่อให้ต่างคนต่างมีเวลาได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็จะเป็นการดูแลความรักที่ดีอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะ ที่จะทำให้ความรักช่วงนี้ของคุณดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างมีความสุขนะ ในด้านของสุขภาพโดยรวมเนี่ยอาจารย์มองว่าแข็งแรงดี แต่ก็อย่าประมาทถ้าไม่สนใจที่จะคอยดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอย่างใส่ใจ ก็จะทำให้มีโอกาสเจ็บป่วยได้เช่นกันในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ระวังนะคะ ช่วงนี้ถ้าไม่มีสติในการใช้ชีวิตประจำวันอยู่เสมอ ขาดความระมัดระวัง ความรอบคอบ มีความประมาทในการทำหรือว่าการคิดก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะทำอะไรเนี่ยต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะ ว่าตอนนี้เรากำลังทำตรงนี้อยู่นะ เราก็คอยระแวดระวัง แล้วก็มีความรอบคอบ อย่าประมาทนะ เท่านี้นะคะ โอกาสที่จะมีอุบัติเหตุเข้ามาก็จะไม่มีนะคะ และสุขภาพคุณก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูชาวราศีพฤษภที่เกิดในช่วงวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนกันบ้างนะคะ กับชีวิตในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 ค่ะ ว่าชีวิตในด้านการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ที่สำคัญอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามและทุกกำลังใจที่มีให้กันมาตลอดจนถึงณตอนนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะอาจารย์มักพูดเสมอว่าการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านการดูชีวิตของคนโดยรวม ดูแบบมุมกว้าง ซึ่งไม่ได้เจาะจงเป็นเรื่องราวชีวิตหรือว่าดวงชะตาของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถถูกใจหรือว่าตรงใจทุกคนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นการเตรียมความพร้อมและเป็นการระวังให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตกันนะคะทุกคนและหากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแชร์ส่งต่อออกไปให้กับเพื่อนๆของคุณได้ร่วมอัปเดตดวงชะตาไปด้วยกันกับอาจารย์หญิงมดด้วยนะคะ ไปค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเราไปฟังกันเลยดีกว่าจ้า ในด้านของการงานนะคะ เป็นช่วงที่จะมีงานเข้ามาล้นมือ ต้องดูแลจัดการรับผิดชอบหลายสิ่งทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะต้องคอยเข้าหาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถืออยู่บ่อยๆ เพื่อพูดคุยปรึกษาขอคำแนะนำ ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังถ้าคุณไม่สามารถควบคุมจัดการงาน หรือสถานการณ์เนี่ยให้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณได้ จะทำให้การทำงานเนี่ยเกิดปัญหาความเสียหาย และมีโอกาสล้มเหลวได้ในภายหลังนะคะดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้อาจารย์แนะนำว่าคุณต้องคอยศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆ และวางแผนการทำงานอยู่เสมอนะ ต้องมีแผนสำรองอยู่เสมอนะคะ และต้องมีเป้าหมายการทำงานที่ชัดเจน จัดการงานไปตามลำดับความสำคัญ และอย่าท้อแท้เหนื่อยใจให้กับงานที่ทำด้วยนะ เท่านี้นะคะ การทำงานในช่วงนี้เนี่ยก็จะราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างที่ตั้งใจไว้ได้นะจ๊ะส่วนคนที่มีธุรกิจส่วนตัวกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณคอยควบคุมธุรกิจให้เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้ ธุรกิจเนี่ยก็จะมีความคล่องตัว ช่วงนี้เนี่ยคุณจะคอยมองหาช่องทางใหม่ๆทางการทำธุรกิจอยู่ตลอด และเป็นช่วงที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งจะต้องให้เวลากับมันค่ะในการดูแลจัดการอย่างใส่ใจนะ อาจารย์แนะนำว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณต้องมีความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ที่จะไม่ทิ้งหรือว่าล้มเลิกทำธุรกิจไปก่อน ต้องมองหาจุดเด่นของสินค้าให้เจอค่ะ เพื่อนำเอามาสร้างภาพลักษณ์นะคะ ให้ธุรกิจเนี่ยมีความโดดเด่นและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น สามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกมั่นใจและดูดีขึ้นนะคะ เมื่อได้นำผลิตภัณฑ์ของคุณหรือสินค้าของคุณนะคะนำไปใช้ แล้วธุรกิจในช่วงนี้เนี่ยก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี สำเร็จราบรื่นตามที่ต้องการได้นะคะ ส่วนด้านการเงินเนี่ยสถานการณ์การเงินช่วงนี้ดูไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ มีโอกาสเจอปัญหาการเงินทำให้ติดขัด ขาดสภาพคล่องทางการเงิน แต่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมดูแลจัดการปัญหาได้ค่ะ เป็นช่วงที่ถ้ามีปัญหาการเงินเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่อาจารย์มองว่านะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่ยังต้องคอยควบคุมการใช้จ่ายให้ดีค่ะ ต้องมี limit ให้กับตัวเองในการใช้จ่าย ให้ระวังอย่าไว้ใจใครหรือว่าฝากความหวังให้กับใคร จะทำธุรกรรมอะไรเนี่ยถ้ามันเกี่ยวข้องกับเงิน ก็ต้องระวังเพราะมีโอกาสโดนหลอกโดนโกง หรือกลายเป็นเหยื่อให้กับพวกมิจฉาชีพได้ในช่วงนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยเนี่ยทางที่ดีนะ ช่วงนี้ก็อย่าเชื่อใจหรือไว้วางใจให้ใครมาดูแลจัดการแทนคุณจะดีที่สุด เท่านี้นะคะ คุณก็จะไม่มีปัญหาการเงินเข้ามาให้ติดขัดค่ะในด้านความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยช่วงนี้ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ และก็ยังไม่มีกระจิตกระใจค่ะ หรือว่าความพร้อมที่จะมีใครในช่วงนี้ด้วย ความรักเนี่ยอาจารย์มองว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยจะรู้สึกว่ายังต้องการเวลาให้กับตัวเองค่ะ ได้พักกายพักใจไปก่อนนะส่วนคนมีคู่หรือว่ามีคนคบหาดูใจกันอยู่บ้างนะคะ ความรักเนี่ยดูจะเป็นช่วงที่ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากันค่ะ ต้องเรียนรู้เพื่อประคองความสัมพันธ์เนี่ยให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ หรือไปต่อได้ ให้ระวังการไม่แบ่งเวลาเพื่อมาดูแลความรักนะคะ จะมีโอกาสทำให้มีปัญหาผิดใจกับคนรักได้ในช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยความรักนะคะ อาจารย์แนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภต้องให้เวลากับคนรักกับครอบครัวให้มากขึ้นนะคะ เพื่อมาดูแลเอาใจใส่คนรัก พยายามเข้าอกเข้าใจกันให้มากนะคะ และพยายามที่จะหันหน้าพูดคุยกันเพื่อปรับความเข้าใจกันนะคะ อะไรปรับให้กันได้ก็ปรับนะ เท่านี้เนี่ยความรักของคุณในช่วงนี้ก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และคุณเองก็จะสามารถประคับประคองความรักในช่วงนี้ให้ดำเนินไปได้ด้วยดีได้นะคะส่วนในด้านสุขภาพนะคะ โดยรวมแข็งแรงดี แค่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต และมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาในทุกๆครั้งที่ทำอะไรนะคะ เช่นการใช้รถใช้ถนนหรือว่าการทำงานนะ และก็คอยดูแลใส่ใจให้กับสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอๆนะคะ เท่านี้นะคะ คุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามา โอกาสที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็จะไม่มีด้วยค่ะ